มาค่ะ ผลไม้แซ่บๆ คิดอยาก บักส้ม ใส่บักม่วงแล้วก็ ส้มโอมะขามแช่อิ่ม อันนี้น้ำปลาหวานของเรานะคะ กระปุกละสิบบาทนะคะ มีขายที่ร้านนะคะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยที่ร้านต้องทำตลอดนะ แช่เย็นแล้วอร่อยมากค่ะ นี่ สิบบาท แซ่บนะ อืม กินไปหมดเลย สับปะรด ส่วนมากลูกค้าจะซื้อกับสับปะรดนะไปจิ้ม อืม อืม อร่อยอ่ะ ส้มโอ ส้มโอก็แซ่บๆ อืม ส้มโออร่อยมาก อืม ฉ่ำๆ อืม แซ่บ อร่อยส้มโออ่ะ อืม อืม ฉ่ำๆ อันนี้เห็น พ่อบ้านกิน แต่น้ำปลาหวานลองชิมดูเป็นไง มะขามแช่อิ่มมันก็หวานอยู่นะ อืม อร่อยอยู่ อืม แต่ก็ได้อยู่นะ ปกติบ่ค่อยมักกินเลย บ่ค่อยมักส้ม ที่กินในช่วงนั้น ฮอร์โมนเปลี่ยน อืม มันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะมะม่วงอันนี้ อืม อืม อย่าว่าบาปเลย สิบบาท กินบ่เบิดเด้อผู้เดียว อืม จิ้มนะ เห็นว่ากระปุกน้อยๆอ่ะ อืม กินไม่หมดนะคะ ส้มโอฉ่ำๆเลย อืม อืม